สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิ Ford Ism B3 นะคะ หรือว่าทางช่องทาง YouTube ส่วนตัว กะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ วันนี้น้องกะทิมีรถรุ่น cab ตัวเตี้ยรุ่น Street นะคะ ตัวนี้เนี่ยเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,200 ซีซีนะคะ 160 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงถึง 385 นิวตันเมตรนะคะ จะมาในชุดสีของสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้เราจะมีชุดสีให้เลือกแค่ 2 สีนะคะสำหรับตัว Special Edition ตัวนี้นะคะ จะมีสีดำกับสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ย ของทางรถ Ford เนี่ยเป็นไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะสังเกตได้เลยอย่างแรกเลยความพิเศษของตัว Ford เนี่ยค่ะ ตัวโช้คของเรานะคะ เราจะไม่มีก้านยกแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผ่อนแรงนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยก็สามารถยกฝากระโปรงชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวไดสตาร์ทของเราตัวนี้เนี่ยจะอยู่สูงนะคะ สามารถลุยน้ำได้สูงถึง 80 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ย เรามีมานานมากนะคะ แล้วก็มั่นใจได้ค่ะในตัวเครื่องยนต์ของเรานะคะ แล้วก็การเข้าศูนย์บริการของเรานะคะ เราจะเข้าที่ทุกๆ 15,000 กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเราเข้าเนี่ยปีหนึ่งเข้าแค่ครั้งหนึ่งค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าตัว Special Edition ตัวนี้มีการแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ สำหรับภายในตัว Street Special นะคะ จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะ รถ Ford Ranger ทุกตัวนะคะ จะมีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนเวลาตกหลุม ที่ ตีขึ้นที่พวงมาลัยนะคะ จะเรียกว่า Pull Diff นะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวรถ Ford ตัว Street Special Edition ตัวนี้เนี่ย หน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถต่อ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์แบบ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีนะคะ ตัวแคปของเราแล้วก็ ขนาดห้องโดยสารนะคะ จะมีขนาดใหญ่นะคะ ขึ้นลงได้สะดวกนะคะ แล้วก็ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของน้องกะทิแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม Subscribe ในช่องของน้องกะทิ Ford Ism นะคะ ช่วยรบกวนกด Subscribe กับน้องกะทิด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เราจะมีทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Ford Everest นะคะ เป็นรถที่แต่งออกจากทางโชว์รูมของเรานะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ แล้วก็รถเนี่ยสามารถส่งมอบรถให้ถึงที่เช่นเดียวกันนะคะ เรามีแคมเปญรองรับให้กับคุณลูกค้าทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือขายของออนไลน์นะคะ หรือเกษตรกรเกษตรกรรม ค้าขายได้หมดเลยนะคะ เรามีแคมเปญรองรับอยู่นะคะ แล้วถ้ายังไม่ได้ จองที่ไหนหรือว่ายังไม่ได้คุยกับหนูเนี่ยอย่าเพิ่งจองที่ไหนไปนะคะ เรามีแคมเปญแล้วก็เราสามารถที่จะให้แคมเปญที่ถูกใจกับคุณลูกค้าได้นะคะ พร้อมจบให้ทุกเงื่อนไขค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้น้องกะทิขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ